It actually looks a little bit like like I wrote it.
You want Thai language?
Yeah. <laughs> And uh, two deciliter, two, two of these with uh, milk.
What? นม อ๋อ
Two. And uh, two tablespoons of sugar.
What sugar?
Sugar, normal sugar.
อ่าโอเค
Sugar, sugar.
น้ำตาล
Yeah.
Big spoon.
Big spoon. Two. And uh, one teaspoon of cardamom. Small spoon. Cardamom.
Ginger เหรอ
No, uh, cardamom.
ค่าค่า
Cardamom.
Teaspoon.
Teaspoon.
Two.
Two. Yes, that's it. And this one here, the remonce, the, the filling, the stuffing, we have it here.
Yes.
So you put the butter, you melt the butter,
Yes. อืม
you put the cold uh, uh, milk in.
Yes.
So you melt that one.
Milk and
Melt.
butter. มีหลายคนถามสมศรีว่าไปเรียนทำอาหารทำเค้กทำขนมที่ไหนมา นี่แหละเจ้า วิธีเรียนของสมศรี หัวหน้าก็จะสอน เวลาวันไหนว่าง เออ พอดีวันนี้มีคนสั่งเค้กตัวหัวหน้าก็จะสอนว่าทำจะอี้ แกสมศรีอ่านภาษาเขาได้จะก็ภาษาอังกฤษก็อ่านได้ภาษาแดนก็อ่านได้ แกก็จะเป็นคนอ่านให้สมศรีฟัง สมศรีก็เป็นคนโจทย์เจ้า โจทย์โจทย์เสร็จแล้วเดี๋ยวสมศรีก็ไปทำ แกก็จะบอกเป็นภาษาอังกฤษเจ๊ก็ แกอ่านให้สมศรีฟังแล้วแกก็บอกสมศรีอันไหนที่สมศรีบ่รู้จัก แกก็จะยกมาให้สมศรี คือยกอันนั้นอันนี้มาให้ใส่อันนี้ ใส่อันนี้กี่จ้อนกี่ขนาดเท่าใดอย่างนี้นะอืม แกก็จะสอนสมศรี อันนี้แกก็จะปล่อยให้สมศรีทำเองเนาะ สมศรีก็จะปั่นแป้งก่อนละเจ้า สูตรขนมนี่ถ้าสมศรีทำตีทำงานเสร็จแล้วจะก็ สมศรีก็จะเป็นคนที่เอากลับมาทำที่บ้านตัวเจ้า วันนี้สมศรีก็จดสูตรไว้ แล้วสมศรีวันเสาร์อาทิตย์สมศรีไม่ได้ทำงานใช่ไหม สมศรีก็จะมาทำที่บ้าน เพราะมันเป็นสูตรใหม่จิก็ มันเป็นของใหม่อย่างนี้นะ แต่อันนี้ก็ไม่ใหม่เราแกสอนสมศรีตั้งสองสามรอบแล้ว แต่มันสอนผมปีที่แล้ว <laughs> อีสมศรีก็ลืมไง เพราะว่ามันได้ไปทำงาน เอ้ย ช่วงโควิดใช่ไหม แกสอนสอนสอนแล้วเขาก็ พอมันมีเค้กหนักแกก็บางทีสมศรีก็ลืมฝ่องเอี่ย แกก็ถามแกใหม่ อันนี้ปั่นเสร็จแล้วเจ้า เราก็พักแป้งไว้ อันนี้ปั่นแต่แป้งเนาะ อันนี้แพะแป้งขึ้นอืดแล้วเราก็มาทำขนมต่อ แกก็จะสอนสมศรีใหม่ ทำจะอี้จะอี้นะ ถ้าเฮาอันไหนที่เฮาเข้าใจเฮาก็ถามแกได้ ลูกพี่แกเป็นคนใจเย็น ถามถามแกเดี๋ยวแกก็จะเดินมาพอเธอโอเคไหมอย่างเงี้ย แกนี่แหละจะสอนสมสีทำเค้กทำขนมปังทำอันนั้นอันนี้มือแกมือขมังกี่ไตสามก้อนจังเต่ากันหมดเลย สมสีจะเป็นคนตีสายตาเอียงเวลาตัดเค้กแล้วมันจะตรง แค่นั้นแหละ แกจะย่างให้สมสีพอเตียเดียวน่ะ <laughs> กับเดี๋ยวแกเดินมาพอทำถูกใจแกก็จะบอกเออจะอันจะอี้แกก็จะบอก เสร็จแล้วสมสีก็ต้องทำเองเจ้า มันมีไผเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกเราต้องหัดเรียนเอาทุกอย่างเจ้า สมสีจบปสามภาษากำหูอย่างกำหูภาษากำหูอ่านกำได้สมสียังอยู่ด้วยเขาได้ตั้งเจ็ดแปดปีเห็นปะเจ็ดแปดปีสมสีก็ยังอ่านได้แต่ยังหูเลี่ยงแต่ อู้กำได้เพราะว่าภาษาบ้านเขานี่มันภาษายากเนาะมันจะภาษาจะแดงมันจะภาษาของเฮาอ่ะ มันมันยากนะ แล้วสมองสมสีอ่ะสมสีไปไหนมาไปเซาท์แอฟริกามาไป ญี่ปุ่นมาสมส่วนมากสมสีจะหลั่นเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษามาเลเซียภาษา ภาษาจีนบนเออ เพราะว่ามันอยู่กับคนจีนมาก่อนนะแต่ก่อนน่ะ มันชินจะอ่านไปจอย พอมาแด่นไปแหมอย่างเพราะอันนี้มันเป็นภาษาแด่นภาษาบ้านเขาอะมันก็เลยไปแหมอย่าง โอ้มันมันเท่าแล้วเนาะจะเอาที่ไหนมาจำแต่ว่าสมอง มันหลายอย่างหลายอัน <laughs> มันจำได้แล้วเจ้า ขนมอย่างสมสีทำมันนี่เดี๋ยววันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์วันเดี๋ยวสมสีก็มาทำที่บ้านแหมอืมสมสีจะได้กำนิก็จะได้จำได้เจ้าว่ายังจะได้อย่างนี้เนาะสมสีก็จดสูตรไว้เป็นภาษาไทยอย่างที่บอกนี่แหละนี่แหละเจ้าสมสีก็เรียนรู้ไปจะอีแหละ ข้างแรกมันก็มีอย่างไผเดียเก่งจำได้หรอกอันนี้อบเสร็จแล้วเนาะ มันแตกหันวะมันก็มีไผ่ perfect อืม อันนี้ลูกพี่เป็นคนทำอันที่มีจอนเนี่ยสองอันนี้สมสีเป็นคนทำเห็นปะขนาดลูกพี่ทำก็ยังแตกมันมันมีอย่าง perfect หรอกเจ้ามันมีอย่างดีไปเสียทุกอย่างอันนี้ตัดแล้วนะนะเค้กอะ ภาษาไทยมั่วเป็นห้องไอ้หยังเค้กไอ้หยังอันเนี้ย ห้องจื่อว่าเค้กไอ้หยังสมสีจำหูจักเนาะ อันนี้ก็คืออาหารวันนี้เนาะวันนี้สมสีก็ทำเค้กทำกาแฟแล้วลูกพี่มันทำเบอร์เกอร์ในเจ้าเบอร์เกอร์มันได้กินกับขนมปังนะกินกับมันฝรั่ง ลูกพี่มันก็เป็นคนทอดนะวันเนี้ยสมสีไม่ได้ทำกับข้าวนะคะสมสีก็ทำเค้กทำขนมปังทำหั่นทำนี่จุกจุกจิกจิกเจ้าช่วยกันทำคนละไม้ละมือทำคนละอย่างเนาะวันเนี้ย อันนี้มันฝรั่งอบใส่เบคอน อันนี้ซุป กับมันฝรั่งเห็นปะอันนี้เบอร์เกอร์กินกับมันฝรั่งเจ้า นี่อาหารห่อน อันนี้เบคอนโรยหน้าน่ะเนี่ย มันฝรั่งบดกับเบคอน ปูนอาหารบุฟเฟ่ต์ นี่อาหารบุฟเฟ่ต์เจ้า อันนี้คือถั่ว แอปเปิลแล้วก็ กะหล่ำปี แล้วก็น้ำ อันนี้พาสต้ากับมะเขือเทศนะแดงๆนะ แล้วก็เม็ดแตงโม เม็ดเออเม็ดฟักทอง อันนี้ถั่ว ผักยาว แครอทแล้วก็ เนื้อ อันนี้หมูนะเนี่ย เปิดเอาไปเนี่ยจะได้หมู คนฝรั่งเนาะ อันนี้ก็หมู อันนี้กะหล่ำปี แครอท กับผัก อันนี้อะสลัดเนาะพริก มีพริกน้ำปลาด้วยนะเห็นปะ อันนี้ กล้วยอบกล้วยตากกล้วยอบหรือเปล่า เออ ปะทองอะไรอย่าง อันนี้ไข่เจ้า ไข่กับป๋า อันนี้กับหมูสไลด์ อันนี้กับถั่ว กับบ่น้อย บวบอะกับเห็ด ถั่วบวบเห็ด หอมหัวใหญ่ หอมแขก อันนี้ถั่วบด อันนี้แครอทสลัด อันนี้ เนื้อ นี่แหละเจ้าอาหารสลัดวันนี้ สมศรีก็ถ่ายให้พอบรรยากาศเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม ใครอยากได้สูตรเค้กก็รอพุ่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวสมศรีมาทำที่บ้านวันเสาร์วันอาทิตย์เจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า